มาดูความคืบหน้าโครงการจัดหาเรือดำน้ำจากจีนนะคะ วันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยว่าตอนนี้เนี่ยการเจรจายังไม่จบค่ะ แล้วก็คาดว่าจะสรุปเพื่อเสนอนายกรัฐมนตรีได้ภายใน 1-2 เดือนนี้ เพราะฉะนั้นในระหว่างนี้ทั้งไทยและจีนเองเห็นตรงกันว่ายังเป็นความลับอยู่ เพราะฉะนั้นรายละเอียดยังไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ
อืม ครับ อา
วันนี้นายสุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม กล่าวถึงความคืบหน้าโครงการเรือดำน้ำที่มีแนวโน้มจะเดินหน้าต่อว่า ระหว่างนี้ทางจีนและไทยมีความเห็นว่ายังต้องเป็นความลับ เนื่องจากบางเรื่องถ้าพูดไปเดี๋ยวจะเสียอำนาจในการต่อรอง แต่ก็เชื่อว่าทั้งหมดจะจบในทิศทางที่ดีค่ะ ส่วนกรณีฝ่ายค้านมีข้อสงสัยในประเด็นโครงการเรือดำน้ำหลายข้อ ทางรัฐมนตรีก็ยืนยันว่าเมื่อถึงเวลาจะตอบได้ทุกข้อ ขณะนี้อยู่ในขั้นตอนการเจรจาก็จะพยายามทำให้เสร็จภายใน 1-2 เดือนนี้ค่ะ
บอกเลยว่าถ้ามันถึงเวลาแล้วผมตอบได้ทุกข้อ นะตอบได้ทุกข้อ ไม่มีอะไรน่าหนักใจ นะอันนี้เรื่องเรือดำน้ำ
ที่ว่ายังไม่จบ100%เพราะว่าต้องเข้าสู่กระบวนการของครม.ไหมคะ
อ๋ออันนั้นจะขั้นตอนคือการเจรจากับทางจีนเนี่ยเหลืออยู่บางจุดนิดหน่อยซึ่งเมื่อจบจุดนั้นแล้วก็จะ ผมก็จะตัดสินใจแล้วก็นำเรียนท่านนายก แล้วท่านนายกเห็นชอบท่านก็เอาเข้าครม.ขณะนี้ยังเป็นขั้นตอนชุดเจรจาอยู่เขาเจรจาเพิ่มเติมบางประเด็นนิดหนึ่ง คิดว่าไม่นานแต่ว่าก็ไม่อยากไปกะเกณฑ์ไม่อยากจะไปพูดเรื่องเงื่อนเวลาแต่ว่าผมจะพยายาม เดือนนี้เดือนอะไรก็ทำให้เสร็จ ภายในเดือนสองเดือนผมคิดว่าอย่างนี้
ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยังบอกอีกนะคะว่าการเดินหน้าโครงการเรือดำน้ำจะยึด 3 หลักก็คือคำนึงถึงความต้องการของกองทัพเรือ รักษาผลประโยชน์ของประเทศ และคำนึงถึงความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมถึงอาจเพิ่มเรื่องกฎหมายที่ต้องนำมาพิจารณาเพื่อให้เกิดความร่วมมือระหว่างไทยจีนด้วย ขณะเดียวกันยังมีเรื่องการแลกเปลี่ยนทางการค้าก็เลยทำให้การเจรจาล่าช้าไปบ้าง เพราะต้องพยายามให้ไทยได้ประโยชน์มากที่สุดค่ะ